มันสกปรกมากเลยเพื่อนๆ สามีเอามีดอันเล็กๆมาละ เดี๋ยวเขาก็จะตัดตัดรากนะคะ นี่ น่ารัก ตะมุตะมิ เพื่อน นี่เราเห็นสีแดง โอ้ว้าว สวยมาก นี่ เห็นแต่ในกลุ่ม เอ่อ กลุ่มเห็ดต่างแดนนะคะ ที่เขาแบบลงรูปกันน่ะ เราเพิ่งจะเห็นของจริงเพื่อนๆ ดูสิ <laughs> มันเป็นเห็ดพิษนะคะ เขาบอกมันเป็นเห็ดพิษนะ แต่ว่ามันสวยมากเลย นี่ ระหว่างทางกลับจากประเทศเชเกียนะคะ เพราะว่าเราไปทานอาหารที่ประเทศเชเกียมานะเพื่อนๆ แล้วก็ในพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นแบบ เอ่อ พื้นที่ที่มันมีเห็ดนะคะ มันเป็นป่า ป่าอะไรนะ ป่าชื้นใช่ไหม เราก็เลยลองเข้ามาดู มาดูว่าเราจะเจอเห็ดกันไหมนะเพื่อนๆนี่ เห็ด เห็ดอะไรนะ เห็ดไข่เหรอ นี่เพื่อนๆ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเราก็ถ่ายถ่ายนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้ชมนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาเห็ดกันด้านในเด้อ นี่ส่วนอันนี้เต็มเลยอ่ะเพื่อนๆ แต่ว่าดูทรงแล้วมันน่าจะเป็นเห็ดพิษไหมอะเนาะ เออว้าว อันนี้คือ คือสวยมากเลยเพื่อนๆ นี่น่าจะเป็นเห็ดพิษชัวร์ๆนะคะ <laughs> นี่เพื่อนๆเราเจออีกแล้วค่ะ นี่ มันคือเห็ดนะนี่ แต่มัน มันคือเห็ดอะไรก่อน เหมือนเห็ดปะการังเลยค่ะ นี่ เยอะมากเลยเพื่อนๆ เก็บมาให้ดูนะคะ ว่ามันแบบเออ มันมีเห็ดแปลกๆนะคะ เฮีย อันนี้มันเป็นเห็ด เห็ดผึ้งหรือเปล่าเพื่อนๆ มันทำไมมัน เฮ้เดดี เฮียคำเฮีย มันเป็นเห็ด เห็ดผึ้งเหรอเพื่อนๆ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเป็นชนิดที่กินได้ไหมนะ เดี๋ยวรอให้สามีมาก่อนนะคะ เจออีกแล้วเพื่อนๆ แต่มันเป็นดอกเล็กๆนะคะ นี่ มีเจ้าของด้วยนะคะ มีเจ้าของเฝ้าด้วย <laughs> แล้วก็เห็ดอันเนี้ยเยอะมากเลย นี่ น่าจะเป็นแบบเห็ดไข่เหรอคะ บ้านเราอะ ปังเคยกินแต่อันที่มันเป็นสีเขียวๆนะ แต่ว่าขาวๆแบบนี้ก็คือ ยังไม่เคยกินนะคะ นี่ อันนี้คือแบบ อุ๊ยอุ๊ย อันนี้คือน้องเขียวว่ะ น้องคือเขียวมาก สรุปสามีบอกว่ามันกินได้นะคะเพื่อนๆ นี่ แล้วก็คือ เรามาเจออีกแล้วนะคะ คือเราไม่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดนะเพื่อนๆ เรามาเรามาทานข้าวนะคะ เรามาทานอาหารนะ แล้วอันนี้มันก็เป็นระหว่างทางนะคะ ระหว่างทางเราก็เลย จอด จอดดูในป่านะคะ นี่แต่อันนี้น้องเป็นแบบ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดพิษนะคะ ดอกขาวๆ โอ้ยแล้วก็ไม่มีมงมีมีด ไม่มีตะกงตะกร้ามาเก็บด้วยนะคะ อุ๊ย อุ๊ย น้องมีเจ้าของด้วย นี่ ตัวทากนะคะ เย่เย่เย่ ความจริงมันต้องตัดรากนะเพื่อนๆ ถ้านั้นมันก็จะดูอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไปสกปรกเด้อ นี่ จริงๆปางไม่เคยเก็บแบบเห็ดชนิดนี้เลยนะคะ เพิ่งจะเก็บครั้งแรกนะคะเพื่อนๆ อยากเจอแบบดอกใหญ่ๆเหมือนที่เขาไปเก็บกันอะ ดูสิ อันนี้เราก็ ตะมุตะมินะคะ มันสกปรกมากเลยเพื่อนๆ สามีเอามีดอันเล็กๆมาละ เดี๋ยวเขาก็จะตัดตัดรากนะคะ นี่ น่ารัก ตะมุตะมิ เราก็ไม่คิดว่า เราจะจะมาเก็บเห็ดไงเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่า เราเรามาหาเรามาหากับข้าวกินเด้อเรามาหาอาหารกินนะคะ เราก็ไม่คิดว่าเราจะมาเก็บเห็ดนะ เราก็เลยไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยนะคะ แต่ว่ารอบหน้าเรารู้แล้ว รอบหน้าเราต้องหิ้วตะกร้ามานะคะ เพราะว่า เรารู้ว่าตรงนี้มันมีเห็ดเด้อ นี่ ไม่รู้กินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าเหมือนเขาแก่แล้วนะคะ เหมือนเหมือนเขาจะแก่แล้ว แต่คือเห็ดแต่เยอะมากเลยนะคะ เนี่ย เห็ดอันนี้ยิ่งเยอะตะมุตะมิเหมือนเห็ดอะไรนะเห็ดเห็ดอะไรบ้านเราอะเห็ดข้าวตอกเหรอคะ ว้าย นี่ โอ้ยอันใหญ่อ่ะ ตื่นเต้น ส่วนอันนี้ก็มันน่าจะกินได้เนาะ แต่ไม่รู้มันกินได้หรือเปล่านะเพื่อนๆมันสวยดีแล้วมันเยอะมากเลยค่ะ หรือเพราะมันกินไม่ได้มันเลยเยอะ <laughs> เออมันน่าคิดนะ มันอาจจะกินไม่ได้นะคะมันก็เลยเยอะ อยากรู้ว่ามันกินได้ไหมนะ เพราะว่า เขาเยอะมากเลยเพื่อนๆขาเนี่ย เนี่ย เนี่ยหันไปทางไหนก็เจอเด้อ นี่ นี่เราเจอเห็ดอันนี้อีกแล้วเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่ามันคือเห็ดอะไรนะคะไม่รู้มันกินได้หรือเปล่านะ แต่คือมันเยอะมากเลยค่ะ นี่ นี่อีก นี่อันนี้คือดอกใหญ่อะ เออ อันนี้ ต้นสนนะคะ ต้นสนมันหักเองนะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพียบเลย เอ้ย เยอะมาก ว้าว นี่เพื่อนเห็นไหมเยอะเลยค่ะ นู่น ตะมุตะมิก็เต็มเลยนะคะ เฮ้ เพื่อน นี่เราเห็นสีแดง โอ้ว้าว สวยมาก นี่ เห็นแต่ในกลุ่ม เอ่อ กลุ่มเห็ดต่างแดนนะคะ ที่เขาแบบลงรูปกันน่ะ เราเพิ่งจะเห็นของจริงเพื่อนๆ ดูสิ <laughs> มันเป็นเห็ดพิษนะคะ เขาบอกมันเป็นเห็ดพิษนะ แต่ว่ามันสวยมากเลย นี่ เห็ดคือเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ แต่อันนี้คือแบบสวยมากเพื่อนๆ นี่ แต่ว่าสวยแบบนี้เขาน่าจะเป็นเห็ดพิษไหมคะ ไม่ทราบนะคะ เห็นมันสวยดีค่ะ นี่ ธรรมชาติ ธรรมชาติ อืม อันนี้ป่าเห็ดที่ประเทศเชเกียนะคะ ไม่ใช่ออสเตรียนะคะ เป็นประเทศเพื่อนบ้านติดๆกันนะคะเพื่อนๆ นี่ นี่ก็ใช่เห็ด แต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะคะ ไม่เก็บนะ <laughs> นี่ น้องดอกใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ดอกใหญ่แล้ว ตัวสีแดงนี่คือเขามีพิษนะคะ เราไม่รู้นะ แต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆเขาบอกมาว่ามันเป็นเห็ดพิษนะคะ สีแดงๆนะ ดู เออ อาศัยกันอยู่เด้อเธอเด้อ <laughs> เพื่อนๆดู คือเป็นตาสะออนแท้ ดูนี่ค่ะ นี่ มันน่าจะกินได้เนาะ โอ้โห แย่งกันขึ้นแบบว่าเป็น เป็นตับเลยค่ะ เป็นตับเป็นป่าเลยเด้อ นี่เด้อ แทบจะแบบ แทบจะทั้งป่าทุกคน ดูสิมันเยอะมากเลย อันนี้ก็เยอะค่ะเนี่ย เนี่ย แต่ว่า แต่ว่าไม่รู้เขากินได้หรือเปล่านะคะ เอาบรรยากาศป่าเห็ดมาให้ดู ตอนนี้ก็จะเป็นแสง โว้ พระเจ้า อะไรก่อน ทำไมใหญ่ขนาดนี้ เพื่อน ใหญ่มาก นี่ อันนี้ฝ่ามือปางนะ โห ใหญ่มาก แต่เขามีแรงกัดกินน่ะ หรือยังไง หรือเขา เขาแก่แล้วค่ะเพื่อนๆ นี่เขายุบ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  ป้าด โอ้โห ป้าด มันน่าจะเป็นเห็ดผึ้งนะคะ แต่ว่าเขาน่าจะแก่แล้วค่ะ ใหญ่มาก มีอีกไหมอ่ะ อันนี้ก็บรรยากาศใน ในป่าเห็ดนะคะ เป็นแสงยามเย็นนะคะ สวยเนาะ นี่ก็จะเป็นลำธารเล็กๆ เป็นลำธารธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราข้าม จุ๊บจุ๊บเฮ้ย นี่ เยอะมากเลยค่ะเห็ดอันเนี้ย ถ้ามันกินได้มันคงไม่เหลือขนาดนี้นะคะเนาะ สัตว์ป่าก็คงจะกินอ่ะ ไม่ก็คงมีคนเก็บเข้าไปแล้ว ดูสิเพื่อนๆจ๋า โอ้ย เป็นตาสะออนแท้เด้ นี่เด้อ นี่เด้อ ป๊าด อันนี้ก็จะเป็นคนละคนละชนิดนะคะ นี่นะ อันนี้ก็คนละชนิด อันนี้ก็คือเยอะมากเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ เนี่ย แต่ว่าปลา อุ๊ย อุ๊ย ลื่น ไม่รู้จักเขานี่ สีเขียวนี้ก็เยอะมากเลยเพื่อนๆจ๋า นี่ เอาธรรมชาติเด้อ ธรรมชาติมาให้ชมกันนะคะ ธรรมชาติป่าเห็ดเด้อ นี่ โห นู่น ฝั่งนู้นก็มีค่ะ ป๊าด อ๋อ อันนี้ไม่รู้ว่าชนิดไหนนะคะ เพิ่งจะเห็นอันใหม่นะคะ นี่ คือมีเห็ดหลายชนิดมากเลยเพื่อนๆจ๋า อันนี้ไม่รู้มันกินได้หรือเปล่านะ ชุดมหาเห็ดนะ <laughs> คือไม่ ไม่ได้คิดว่าจะมาหาเห็ดไงเพื่อนๆ ก็แบบว่าเออ ใส่กระโปรงมาเลยเด้อ ใส่กระโปรงดีนะ เอาว่า เอาเสื้อแขนยาวมาด้วยนะคะ อากาศเย็นนะนี่ ตอนนี้ก็อยู่ในป่านะคะ นี่ อยู่ในป่า สามีก็อยู่ตรงไหนไม่รู้ น่าจะอยู่ เอ่อ ข้างหน้านะคะ น่าจะเดินออกไปแล้ว โอ้ย สะออนแฮง นี่ เจออีกแล้ว เยอะมากเลยเพื่อนๆ เห็ดอันเนี้ย เนี่ย แต่คือปลางไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่านั่นแหละ มันคือประเด็นเพื่อนจ๋า ไม่ได้เก็บเด้อ เก็บอันที่เราแบบว่าเราชัวร์ๆนะคะ อันที่เราชัวร์ๆนะ เออ นี่เด้อ ป่ามันติดถนนนะคะ ได้ยินเสียงรถไหม นั่นเจอน้องแดงอีกแล้วนะคะ เจอน้องสีแดงๆกันอีกแล้วเด้อ สีแดงเนี่ยมันสะดุดตามากเลยนะคะ นี่ นี่ ดูสีสันซะก่อน นี่กอหนึ่ง นี่ค่ะ สีสันสะดุดตามาก แต่อันเนี้ยเท่าที่ดู Google มาน่ะเพื่อนๆจ๋า เขาเขากินได้นะคะ เนี่ย ใน Google ใน Google บอกว่ากินได้นะคะ เอ่อ Google ฝรั่งนะคะ ของฝรั่งบอกว่ากินได้ด้วยนี่ โหเพื่อนๆ นั่น สีแดงทั้งนั้นเลยแต่ แต่ว่ามันเป็นขี้ตม <laughs> ไม่ได้จะไปเก็บนะคะ จะกลับบ้านนะคะ เดินข้ามมันยังไงก่อน อุ๊ย นี่ น้อง สีนี้ก็มีค่ะ นี่ อันนี้คือแดงมาก สวยอะเพื่อนๆ ดูสิ นี่ อันนี้คือเห็ดที่เราไปเก็บมาวันนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ คือมันมีเห็ดหลายชนิดมากแหละ แต่ว่าเราเลือกมาแค่แค่นี้นะคะ